เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนสำหรับการเปิดให้บริการของตัวเกม Cat Fantasy และหลายคนในช่วงนี้ได้ ID ในการเริ่มต้นกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ และในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึง 1 วันเราควรทำอะไรบ้างให้ ID ของเราเนี่ยเติบโตได้ไวตามคนอื่นได้ทัน ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับสิ่งแรกที่เราควรทำเมื่อเข้ามาในส่วนของตัวเกมครับ นั่นก็คือการรับรางวัลต่างๆ ในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรางวัลออนไลน์ แล้วมันจะมีของรางวัลตรงนี้นะครับ login เพื่อรับทันทีเพื่อนๆก็สามารถ login เพื่อรับได้จากนั้นครับโบนัสมือใหม่ครับเอากาชาเพื่อไปสุ่มตู้ถาวรกันต่อ นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของสวัสดิการนะครับผมก็จะเป็นพวกบัตรรายเดือนถ้าใครเติมไว้แล้วนะครับตั้งแบบรายเดือนแล้วก็แบบถาวรก็สามารถรับทรัพยากรจากตรงนี้และสิ่งที่สำคัญครับแนะนำว่าอยากให้ทุกคนเติมเพราะเราจะได้รับในส่วนของพลังงานในการใช้ลงใช้ฟาร์มต่างๆ ภายในตัวเกม Cat Fantasy อันเนี้ยค่อนข้างสำคัญมาก และท่านเพื่อนนะครับสมัครในส่วนของสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับสิทธิประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความเร็วในการต่อสู้เนี่ยแบบคูณ 3 เพิ่มจำนวนการ reset เพิ่มขีดจำกัดพื้นที่การเก็บของแล้วก็อื่นๆอีกมากมายตามด้านหน้าที่ทุกคนเห็นตรงนี้เลย เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีและก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสุ่มตัวละครต่อครับผมก็จะแนะนำในส่วนของการเติมกองทุนเติบโต ไม่ว่าจะเป็น ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 แล้วก็ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 ตามด่านที่เราจะต้องไปถึงนะครับยิ่งเราผ่านด่านเนี่ยเราจะได้รับเพชรกลับมาเยอะมากๆเอาไปสุ่มตู้ถาวรหรือว่าตู้ pick up ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือจะดองรอตัวละครใหม่ๆที่มีการอัปเดตเข้ามาในอนาคตก็ได้เช่นเดียวกัน หลังจากที่เพื่อนรับสวัสดิการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกคนนะครับสังเกตที่ด้านซ้ายนะครับผมด้านซ้ายของจอเรา มันจะมีคำว่าความคืบหน้า อันนี้ก็จะมีสิ่งที่เราต้องทำครับ พวกนี้เราจะต้องทำทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางอากาศนะครับ ก็จะเป็นการเอาอาหารนะครับใส่เข้าไป หลังจากที่เราขนส่งครับ สิ่งที่เราต้องได้กลับมาก็คือ EXP Cafe ต้องบอกก่อนว่าคาเฟ่แมวของเราเนี่ยยิ่งเลเวลสูงขึ้นเนี่ยมันจะปลดล็อกฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างที่สำคัญมาก ๆ ครับ ก็พยายามลงในส่วนนี้ครับ แล้วก็กดไปที่คำว่าทำอาหาร สามารถใช้เพชรส่งได้ก็จริง แต่แนะนำว่าทำอาหารเองอ่ะจะดีที่สุดนะครับ ก็กดไปที่เมนูอาหารเลย จากนั้นก็มาทำการกวาดล้างทรัพยากรที่เราต้องการ ส่วนนี้แหละเราจะต้องใช้ในส่วนของพลังงานในการลงนั่นเอง พอเรากวาดล้างเสร็จแล้วได้วัตถุดิบที่ต้องการแล้วก็กดทำการ craft อาหารไปได้เลยตามจำนวนที่ได้รับ request มานะครับทุกคน ทุกการ craft แต่ละครั้งเนี่ยเราจะได้รับในส่วนของ EXP Cafe และความชำนาญของเมนูอาหารชิ้นนั้นๆเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งความชำนาญสูงขึ้นเนี่ยสูตรการทำอาหารก็จะปลด rank ไปเรื่อยๆนะครับตามระดับไล่ขึ้นไปจนถึงระดับ rank A เลยก็ว่าได้ อันนี้เราต้องสร้างเพิ่มอีก 3 นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาทำตรงนี้ต่อก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเราทำตรงนี้เสร็จแล้วให้ทุกคนครับไปในส่วนของฟังก์ชันคาเฟ่ก่อน อันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญครับ เพราะว่าฟังก์ชันคาเฟ่ครับมันจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำใน ทุกๆวันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการรับภารกิจตรงนี้นะครับนี่เพื่อรับ EP Cafe รับไปได้เลย แล้วจะมีในส่วนของ Cat Ball Cat Ball จะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับผมก็กดเข้าไปแล้วก็รับรางวัลได้เลย อันนี้จะเป็นรางวัลจากการล่านะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ17 ชั่วโมง 20 นาที พยายามรับในทุกๆวันนะครับอย่าให้มัน max นะ เพราะว่าเราจะได้รับในส่วนของคู่มือ ซึ่งไอ้คู่มือนี้มันจะเอาไปอัพในส่วนของกลยุทธ์ทีม เพื่อจะทำให้ทีมของเราเนี่ยมีค่า stat หรือว่าค่า status ให้กับทุกตัวละครภายในทีมของเรา ถ้าเรามี Cat Ball เยอะนะครับเราก็สามารถใส่น้องเข้าไปในทีมได้นะปุ๊บนี่เพื่อที่เราจะสามารถได้ฟาร์มหรือว่าจะไปสุ่มเพิ่มก็ได้ครับในกรณีที่เรามีตั๋ว ซึ่งผมก็ได้ตั๋วมา มนุษย์ว่าจะได้น้องระดับ SR หรือเปล่าไม่เป็นไรได้น้องมา วันนี้ก็สามารถใช้ได้ และน้องที่เราสุ่มมาได้ครับ เราสามารถเอาไปใส่กับทีมหลักเราได้ด้วยนะ เป็นเหมือนแบบ skill เสริมนั่นเอง สุ่มมาเลยอุ้ย SR ออก 2 ไม่แย่นะถือว่าคุ้มนะเนี่ย การต่อสู้แล้วก็การจัดการนะครับ ก็จะมี Cat Ball ให้เราใช้งานนั่นเอง เมื่อเราจัดการตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาอัพในส่วนของ Level Cafe นี่ยิ่งเราเพิ่มดาวขึ้นเซ็นชื่อตรงนี้เรียบร้อย อัพเป็น 1 ดาวแล้ว รับของกลับมาครับ เป็นเพชร เป็นกาชา แล้วก็เป็นคาเฟ่เหมียวชลีน 1 ดาว แล้วก็เลื่อนขั้นเป็นเลเวล 6 นะครับ เมื่อเราเพิ่มเลเวล 6 ไปแล้วนะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันที่ปลดล็อกออกมานั่นเองนะฮะ นี่เราก็จะได้รับนี้กลับมานะ เราก็สามารถอัพระดับไปเรื่อยๆครับ ตามสูตรหรือว่าตาม EP ที่เราทำเรียกง่ายๆว่าเป็นความชำนาญของเรานั่นเอง ก็จะมี ranking เหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นอันดับคนที่ได้อันดับ 1 ของเซิร์ฟนะครับ แล้วเวลาเราจัดอันดับทุกวันจันทร์เนี่ยเราจะได้รับเพชรแล้วก็ทองกลับมานะครับ ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถฟาร์มเพชรในระยะยาวได้นะฮะ หลังจากที่เพื่อนๆทำในส่วนของระบบคาเฟ่แล้วนะครับ ต่อมาจะเข้าสู่ loop ของการทำงานแบบจริง ๆ จังๆของเราแล้วนะครับ loop การฟาร์มของเราหลักๆเลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนไต่ในเรื่องนะครับ ซึ่งในเรื่องมันจะมีให้เราไต่เนี่ยเยอะพอสมควร ถ้าไปต่อได้ก็ run ไปต่อเรื่อยๆ แต่ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆเริ่มไปต่อไม่ไหวแล้วนะครับ หรือว่าติดด่านเนี่ย เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปพัฒนาตัวละครของเพื่อนๆภายในทีมของเราได้ โดยที่เพื่อนๆนะครับจะต้องจัดทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีแดง สีฟ้า แต่ละทีมสามารถจัดได้ตามตัวละครที่เพื่อนๆมี แล้วพยายามอัพตัวละครให้ขึ้นระดับสูงขึ้น เพราะว่าตัวละครครับเวลาเราเลื่อนขั้นเนี่ยเราสามารถปลดตัวละครที่เป็นระดับ UR ได้นะฮะ ก็คือจะเริ่มปลด UR ได้ตอนที่เราอัพเป็นเลเวล 45 นั่นเอง ซึ่งการฟาร์มครับคุณจะต้องใช้วัตถุดิบที่อยู่ในการปลด limit ตรงนี้ และสิ่งที่สำคัญครับนั่นคือในส่วนของชิ้นส่วนลูกบาศก์สำหรับชิ้นส่วนลูกบาศก์ครับจะได้รับจากการลงผนึกกำลังสำหรับผนึกกำลังครับมันจะลงกับเพื่อนนะครับ เราจะต้องหาเพื่อนในการลง พยายามลงทีละชั้นนะครับ อันนี้มันจะเป็น1ถึง4เท่าใช่ไหมอย่ากด 4 เท่านะครับไปกด 1 เท่าเพื่อเราจะสามารถผ่านชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ไปให้ถึงชั้นที่สูงสุดในแต่ละวันที่เราสามารถทำได้ แล้วเราก็สามารถกดเชิญช่วยเหลือได้นะครับเนี่ยเชิญเพื่อนเราเชิญเพื่อน AI นะครับต่างๆนี่ก็คือเอามาให้ครบทีมแล้วก็ต่อสู้ตรงนี้ให้ชนะ และทำให้เราดันไปสูงๆครับเพราะว่าปริมาณที่ในการได้รับกลับมาในการการันตีเนี่ยมันจะเยอะขึ้น มันจะส่งผลต่อการปลดระดับ UR ของตัวละครภายในทีมเราเนี่ยได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เมื่อเราพัฒนาตัวละครของเรานะครับทุกสีที่เราใช้หรือว่าตัวละครที่เรามีแล้ว ให้ทุกคนนะครับกลับไปที่ในส่วนของ Cato City ในส่วนของ Cato City ครับมันจะเป็นการลงในส่วนของศูนย์ฝึกจำลองการรบสำหรับศูนย์ฝึกจำลองการรบนะครับผมก็เอาง่ายๆครับมันก็คือระบบ AI ของเรานั่นเอง ซึ่งเราสามารถเก็บเวลาได้สูงสุดประมาณ 8 ชั่วโมง ซึ่งในส่วนนี้ครับของรางวัลที่จะได้รับกลับมามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนชั้นที่เราไปถึง ยิ่งจำนวนชั้นสูงขึ้นครับ ทรัพยากรที่เราจะได้รับกลับมาเนี่ยก็จะเยอะขึ้นเท่าตัวนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันครับผมอยู่ที่ชั้นที่ 31 จากเมื่อวานเนาะเราสามารถไต่ต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งเราสามารถดูอันดับ 1 ได้นะ ตอนนี้อันดับ 1 เขาอยู่ที่ประมาณชั้นที่ 220 นะครับ ยิ่งชั้นสูงขึ้นเนี่ยทรัพยากรที่จะได้รับเนี่ยก็จะเยอะตามเช่นเดียวกัน แนะนำว่าพยายามลงตรงนี้ไปเรื่อยๆครับ และชั้นพวกนี้เวลาเราลงเนี่ยเราสามารถปล่อย auto ได้นะ เพราะว่าหลังจากการผ่านแต่ละชั้นแล้วมันก็จะ auto ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะถึงชั้นที่ไม่ไหว และแต่ละชั้นที่เราผ่านไปครับ คุณจะได้รับในส่วนของกาชาในการสุ่มตัวละครน้องนะครับในตู้ถาวรนั่นเอง สามารถสะสมและที่ดูมาก็คือได้กาชามาจากจุดนี้เยอะมากๆครับ และนอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของพวก EP อุปกรณ์นะครับผมแล้วก็ part ผนึกสปิริตนะครับที่เป็นสกุลเงินอีกเอาไว้แลกของในร้านค้าอีกเพียบเลยนะครับ อันนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญครับ พยายามเก็บตกตรงส่วนนี้ไปด้วยนะครับผมในส่วนของ Cato City เนาะหลังจากนั้นครับก็จะเข้าสู่ loop ของการส่งของแล้วก็ทำงานต่างๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการออเดอร์สินค้านะครับในแต่ละเขตนะครับอันนี้ก็สามารถทำได้เพราะว่ารางวัลออเดอร์เนี่ยเราจะได้รับตั๋ว Cat Ball แล้วก็ EP นะครับอันนี้ก็สามารถทำแล้วก็ craft อาหารต่างๆเนี่ยไว้ใช้งานในอนาคตด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริจาคในกิลด์หรือแม้กระทั่งการเอาไปใช้งานของเราเองเนาะและแต่ละเขตครับก็จะมีจุดให้เราฟาร์มครับใครที่อยากได้ในส่วนของ EP เพิ่มเติม ก็สามารถลงไปฟาร์มได้ แนะนำว่าพยายามดันไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งกวาดล้างนะ ตัวเกมจะมีระบบฟังก์ชันในการกวาดล้างให้เราด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บด่านเหล่านั้นเนี่ยได้เร็วแต่ยังไม่แนะนำเพราะว่าพยายามไปให้สูงที่สุดจนกว่าจะถึงด่านที่เราไม่ไหวในแต่ละวันค่อยทำการเริ่มกวาดล้าง แต่ถ้าเราไปถึงด่านสูงสุดของตัวเกมได้ ทุกครั้งในการกวาดล้างเนี่ยเราจะบริหารทรัพยากรได้คุ้มค่าที่สุดนั่นเอง อันนี้ก็สามารถตามเก็บจุดต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันมีจุดต่างๆ ให้เราทำเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับผมนี่อุปกรณ์ก็มีนะสำหรับใครที่อยากจะหาอุปกรณ์นะครับก็สามารถมาแบบไล่ฟาร์มพวกนี้ไปได้เป็นโรงงานเนาะแล้วก็มีโอกาสออกอุปกรณ์ระดับ SSR แล้วผมก็น่าจะเริ่มฟาร์มในส่วนนี้ประมาณวันที่ 2 กับวันที่ 3 นะครับ คิดว่าน่าจะเริ่มไหวแล้ว แล้วเราก็จะได้ฟาร์มอุปกรณ์ระดับ SSR มาใช้งานกันด้วยนะครับ นี่ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับ หลังจากที่เราฟาร์มทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็สามารถตะลุยด่านกันต่อได้แบบยาวๆ และเวลาใครมีกาชาเพิ่มเติม เพื่อนๆสามารถมาสุ่มตัวละคร agent น้องๆครับในตู้ถาวรหรือว่าตู้ pick up ก็ได้เช่นเดียวกัน เพื่อเราจะหาตัวละครมาเสริมทัพภายในทีม และถ้าได้ตัวซ้ำก็จะเป็นข้อดี เราจะสามารถอัพดาวตัวละครน้องได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนี่สุ่มไปเลยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะได้เป็นเศษชิ้นส่วนเนาะซึ่งเราก็จะสุ่มต่ออีกปุ๊บนี่ใช้เพชรสุ่มต่อได้นะ มาดูซิว่ารอบนี้น้องจะออกมาหรือเปล่า ผมรอน้องอาซึระคนเดียวเลยนะฮะ แมวขาว ปุ๊บ นี่หูยสีทอง แมวขาวนี่ใครอะ น้องที่ได้นั้นก็คือ ปุ๊บ น้องอะไร เอาน้องฉี น้องฉีผม2ดาวแล้วนะเนี่ยจริง แมวขาวน้องฉี นี่ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ 1 วันที่ควรทำภายในเกม Cat Fantasy ถ้าเพื่อนชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และถ้าใครอยากจะดาวน์โหลดมาเล่นครับ สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ แล้วมาสนุกไปด้วยกันกับเกม Cat Fantasy ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ